さっさと引退しろ。
อนิเมะเรื่องใหม่นี้มีชื่อว่า Yuri on Ice นะคะ ชื่อเนี่ยก็บอกแล้วแหละว่าเป็นเรื่องราวของคนรักกีฬาสเก็ตน้ำแข็ง ซึ่งเป้าหมายก็คือการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะคะ ก็เลยมีตัวละครหลากหลายเชื้อชาติค่ะ มารวมอยู่ในละครในอนิเมะเรื่องนี้ รวมถึงตัวละครชาวไทยค่ะ ที่มีชื่อว่าพิชิตจุลานนท์แล้วก็นะคะมีภาพของห้าง Imperial ด้วยที่มีหนึ่งในลานสเก็ตมาตรฐานอยู่ที่นั่นค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าอนิเมะเรื่องนี้จะออกอากาศไปได้เพียงตอนเดียวนะคะ แถมคุณพิชิตค่ะก็ยังไม่ได้มีบทบาทอะไรมากเท่าไหร่ นอกไปจากภาพนิ่งในเพลงจบค่ะ ที่ทำออกมาในสไตล์ของหน้าฟีด Instagram ก็เป็นภาพที่เขากำลังถือเครปที่ถนนคนเดินนะคะ แต่ว่าโผล่มาแค่นี้ค่ะมากพอแล้วที่จะเรียกความสนใจของแฟนๆการ์ตูนชาวไทย จนเกิดเป็นกระแสสุดฮิตขึ้นมาในโลกอินเทอร์เน็ตค่ะ มาดูกระแสกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมที่ดังที่สุดค่ะเกิดขึ้นใน Twitter คือมันเริ่มมาจากผู้ใช้ Twitter คนหนึ่งค่ะ ที่มีชื่อว่า @dc9spot ค่ะ คิดแฮชแท็กใหม่ขึ้นมาคือว่าแฮชแท็กพิชิตบริโภคค่ะคุณผู้ชม ก็คือชวนให้ชาว Twitter เนี่ยแหละค่ะตัดต่อภาพอาหารมาใส่มือของพิชิต เพื่อประกาศศักดาว่าเมืองไทยเนี่ยเรื่องกินไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ ซึ่งก็ได้รับความนิยมรวดเร็วไปจนขึ้น top trend ในช่วงหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งอาหารที่นำมาตัดต่อคุณผู้ชมมีนะคะตั้งแต่ส้มตำมีไก่ย่าง มีไส้กรอกอีสานนะคะ ปิ้งย่างร้านดัง ไปจนถึงของว่างยอดนิยมที่เด็กไทยนิยมกินกันก็คือนมอัดเม็ด แล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บางคนก็แอบแซวไกลไปจนถึงกระแสผักชีที่นิยมจนน่าแปลกใจในญี่ปุ่นด้วยนะคะ ซึ่งหลังจากสนุกสนานกันจนแฮชแท็กพิชิตบริโภคกลายเป็นกระแสโด่งดังแล้ว ก็เริ่มมีการเตือนกันเองว่าขอให้เล่นแต่พอดีละกันอย่านำไปใช้โฆษณาสินค้าจะดีกว่าค่ะ